สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนดุจค่ะ วันนี้เรามารีวิวกีตาร์กันนิดนึงก็แล้วกันนะ บางคนบอกมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ก็วันนี้เนี่ยเป็นกีตาร์ที่ดุจเนี่ยได้มาใหม่เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยชื่อแบรนด์ว่า Shijie เป็นตัว custom guitar ที่ใส่แบบพวกอะไหล่หลาย ๆ อย่างเนี่ยเข้ามารวมๆกันนะ เริ่มต้นจากตัว body ก่อน ตัว Alder สาม ชิ้น พวก bridge พวกอะไรพวกนี้เนี่ย ตรงนี้จะใช้ของ Wilkinson นะคะ ซึ่งเป็นของอเมริกานั่นเอง รวมถึงตัวของลูกบิดทั้งหมด ข้อดีของมันก็คือว่าถ้าดุจลองใช้ดูเนี่ยคือเจ้าตัวลูกบิดหรือว่า bridge อะไรต่างๆเนี่ยมันดูแข็งแรงมากๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันแทบจะไม่คลายสายของนดุจเลย หมายถึงว่าคือซื้อมาตั้งแล้วใช้งานเนี่ยก็คือสายมันก็ไม่ได้แบบเพี้ยนอะไรโอเคมากๆ แล้วก็ตัวสวิตช์ต่างๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยแน่นหนาแข็งแรงสูง แล้วก็ปุ่มของ volume นะคะ แล้วก็ปุ่มโทน สอง อันเนี่ยให้ feeling หรือการสัมผัสที่ดีมากๆ แล้วดูเนี่ยมี Fender อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวหนึ่งก็คือตัวของ Stratocaster นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นของเม็กซิโกนั่นเอง ตัวนี้ตัวหมุนๆตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้จะมีน้ำหนักในการหมุนที่มันแบบค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังนะคะ ตัวนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไม้ของ Maple ก็คือเป็นไม้ทางแคนาดา ส่วนด้านหน้านะคะจะเป็นคอดำแต่หลายคนรู้จักคอดำเนาะ ตัวนี้ก็คือ Roasted Wood นะคะ หรือว่าไม้ที่ให้เสียงที่ค่อนข้างอุ่นหน่อย ส่วน fret ทั้งหมดเนี่ยนดุจก็ใช้เป็นนิกเกิลนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะนดุจเลือกเป็น sing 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 มา เราเนี่ยอยากจะได้หวานที่สุด อยากได้กีตาร์หวานนะว่าง่ายๆนั้นตัวอย่าง Fender ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น sing sing hum อยู่แล้วนดุจก็เลยคิดว่าเราอยากได้ sing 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 เลย เพราะเราอยากได้สวิตช์ตัวที่เนี่ยตัวที่ ห้า ตัวล่างสุดเนี่ยให้มันเป็นเสียง single coil ซึ่งปิกอัพตัวนี้นะ Gotoh เป็นคนผลิตให้ แล้วก็เขาเรียกว่า custom เบอร์ ห้าสิบเจ็ดก็ตัวนี้จะเป็นแบบ made in Japan ส่วนสายนะคะที่ให้มาเนี่ยจะเป็นสายเบอร์สิบแล้วก็ตัวทรงนะคะ ตรงนี้เป็น C shape เหมือนกัน บอกก่อนเลยว่าคอของเขาค่อนข้างจะอ้วนหนามากคือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้กีตาร์ตัวนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตัวนี้เป็น C shape ที่ค่อนข้างจะมีความใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างอ้วนนิดนึง ถ้าใครที่ไม่ชอบจริงๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่เลยก็ได้ดังนั้นโอเค เราจะมาฟังเสียงกันนะคะ ตัวนี้มีหนึ่งอย่างที่เราอยากจะบอกก็คือสวิตช์ตัวที่ สอง ตรงนี้ แล้วก็ตัวที่ สี่ จะมีระบบ hum cancelling หรือว่าระบบตัดเสียงจี่ single coil เนี่ยเสียงมันจะจี่ง่าย ถูกต้องไหมคะทุกคนทราบดี พอเราดันลงมาตัวที่ สอง ปุ๊บ มันไม่ถึงขนาดร้อยแต่มัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ก็จะแบบเงียบมากๆ เราจะฟังให้ฟังเสียง clean ของตัวบนสุดก่อน ตอนนี้แอมเราใช้เป็นตัวของ พี วี Bandit สิบสอง ซึ่งเป็นแอมร็อกนิดนึง ดังนั้นเสียงที่ได้จะออกอุ่นๆหน่อยนะ อ่า นี่เสียงตัวแรกนะ ตัวที่สองเห็นไหมจะมีเสียงจีๆหน่อย คุณผู้ชมได้ยินไหมคราวนี้เราดันตัวที่สองปุ๊บ หาย อันนี้ลองเพลงของ Taylor Swift บ้างนะคะ นี่เพลง Back to December เอาเรื่องบอกคุณผู้ชมว่านดุจไม่ได้มีตัวที่จะแบบสามารถอัดเข้าไปในคอมได้ ตัวนี้จะให้เสียงที่ค่อนข้างจะอุ่นหนาแล้วก็นุ่มจะแตกต่างจากพวกนั้นมากเลย พวกนี้เนี่ยอย่างตัว Telesonic เนี่ยตัวพาราเมาตัวละ สามพัน ตัวนั้นมันจะใสแบบปิ้งแบบหวานๆแบบแหลมๆอ่ะตัวที่สามเนี่ยเราจะใช้โทนตัวล่าง อ่าอันนี้ก็คือเป็นปิกอัพตัวกลางที่นดุจเนี่ยรู้สึกว่าเราชอบที่สุดแล้วในการที่จะเล่นเสียงแบบ picking นิดหนึ่งมันเพราะมากเลย เสียงจะประมาณนี้นะคะ อันนี้นดุจเปิดโทนแหลมไปหน่อย แต่ว่าอยากให้ฟังเสียงว่าแหลมสุดของเขาแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันดูอุ่นๆอยู่ดี คราวนี้มา switcher ตัวที่สี่นะคะ ก็คือตัวที่ใช้เสียงผสมกันระหว่างสองตัวนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบ hum cancelling พอดี ก็คือเสียงมันก็จะไม่มีเสียงจี่แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ อ่า อันนี้เพราะดีนะคะ ดังนั้นจาก character เสียงของ clean เนี่ยจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่หลายอย่างนะคะ ทั้งตัวกีตาร์ตัว amp ตัวเอฟเฟกตัวหลายๆอย่างเลย แต่เอาเป็นว่าโดยพื้นฐานของเขาเนี่ยนดุจว่ามันให้เสียงที่ค่อนข้างจะอุ่นหนามาก คราวนี้มาดูตัวนิดนึงนะคะจะมีเสริมให้นิดนึงก็คือตัวนี้เนี่ยด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะมีการตัดให้เรานิดนึงนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นคอลึกง่ายหน่อยมันมีตัดมาให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะโค้งรับกับตัวสรีระ จริงๆแล้วนดุจเนี่ยเป็นคนที่ใช้กีตาร์แบบ hum hum มาตลอด ก็คือใช้ humbucking กับ humbucker เนี่ยเป็นคู่นะคะของ Seymour Duncan ที่คุณคงเคยเห็นแล้วตัว Washburn เนี่ย แต่ว่านดุจเนี่ยก็ไปรู้จัก Fender ตัวอเมริกันนะคะของพี่บาร่าเขาซึ่งมันเป็น single coil นะคะแล้วก็เวลาเล่นมันให้เสียงแตกที่เป็นเอกลักษณ์ของ single coil มากๆ แตกแบบบนสุดก่อน อันนี้นดุจเป็นคนที่ชอบเปิด gain เยอะๆ ลาก sustain ยาวๆ ประมาณนี้เสียงจีนะฮะเอกลักษณ์ของ single coil พอดันตัวที่สองมาปุ๊บเสียงจีหาย ดีขึ้นนะฮะ ถ้าเป็นตัวที่สามก็จะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้นะ คะส่วนตัวที่สี่นะคะก็จะเป็น hum cancelling ก็คือเสียงจีจะหายไปเนาะ อ่า อ่า โอเคแตกแบบค่อนข้างดีเลยสำหรับ single coil นะครับเพราะว่าปกติเราก็จะเล่นแบบ hum มาแต่ถามว่ามันจะไปร็อกสู้ hum ได้ไหมมันก็ไม่ได้หรอก ตัวสุดท้ายเนาะ ก็เห็นว่าเสียงจีก็จะมาเลย การโซโล่นะคะก็เสียงมันก็ออกมาแบบหนาๆล็อกนะ ตาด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 าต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 า ดูดูดาดาดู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  ดูดูดู ปาปาปาตาตาดาดาดาวดาว ค่อนข้างจี่มากคุณผู้ชมนดุจว่ามันก็เล่นได้ค่อนข้างกว้างแม้ว่าตัวหลังสุดเนี่ยจะไม่ใช่ฮัมก็ตามแต่ก็ยังให้ความรู้สึกที่ดีในการเล่นมากๆอยู่ดีนะคะราคาที่ซื้อมานะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ลูกบิด Bridge Wilkinson นะคะไม้ Rosewood นะคะข้างหลัง Maple ตัว body นะคะเป็น Alder นั่นเองแล้วก็ Pick Up เป็นของ Gotoh ทั้งหมดนะคะแล้วก็น้ำหนักหนักกว่าตัวของ Fender นิดหน่อยสิ่งที่ถูกใจมากๆคือเราได้กีตาร์โทนเสียงอุ่นที่หวานแบบอุ่นๆจริงๆจริงๆนดุจไม่ได้สปอนเซอร์นะบอกไว้ก่อนก็ชอบแล้วก็มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ Shijie ตัวนี้ละกันนะคะว่าจะเป็นยังไงของนดุจเนี่ยมันรุ่น STN Series บอกว่าว่าอยากได้แบบพี่นดุจเลยเอาแต่ว่าลืมถามกันนะว่าเขาใช้สายของอะไร <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแบบหวานอะ เห็นไหมมันหวาน ไปติดต่อพี่เขาได้นะคะ Wistech Guitar นั่นเองนะคะอ่ะวันนี้ไปแค่นี้นดุจก็มั่วบ้างไม่มั่วบ้างเราเล่นดนตรีเพราะว่าเรามีความสุขแค่นั้น จงเล่นดนตรีอย่างมีความสุขนะคะส่วนใครอยากแข่งกันก็ไม่ผิดนะเราเล่นดนตรีเพื่อสนุกเออ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ